สุดยอดมหาบุญมหาบารมีกับงานประจำปีสุดยิ่งใหญ่
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อจีนเริ่มต้นสิ่งดีๆวันปีใหม่ไทยสงน้ำพระในงานประเพณีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดบ้านลาดตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี กำหนดงานในวันพฤหัสบดีที่ 13 และวันศุกร์ที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำและวันแรม 9 ค่ำเดือน 5 มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน งานในภาคกลางคืน
สาวแก่แม่ไม้ ผัวตายผัวทิ้งผัวหนี
ทำไมจ๊ะ
เชิญจ้าเชิญจ้า
สนุกสุดมันกับสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะมนรักลูกทุ่งจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปโดนเขาลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อนเคยช้ำใจ ได้เพชร ต้องมาโซกาน้ำตาเร็ดเนื้อกว่าเขตก็ยากอ้าวไปโดนเขาลอกอีกสา น้องไม่จำไหวมา
ปะทะภาพยนตร์จอยักษ์จากทีมงานคณิษฐาอินเตอร์ ลุ้นสนุกกับสอยดาวตักไข่การกุศลและหนูนาพาโชคชิงของรางวัลมากมายเริ่มขายบัตรสอยดาวตักไข่การกุศลตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป
มากองยาวกันครับ
วันศุกร์ที่ 14 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาขบวนแห่สงน้ำหลวงพ่อจีน เวลา 15 นาฬิกาสนุกสุดมันกับดนตรีสตริงคณะบีบีแบนด์
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ โมสะดอกสะแบงมาถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนมาตกมาโหยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ พินยังโตที่ตองยังโตที่ตองยังโตที่ตอง เฮายังห่าวยังดงเฮายังตุ้มโฮมกันเนี้ยนะ
เวลา 16:09 น.สงน้ำพระและรดน้ำผู้สูงอายุเปิดจองร้านขาวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2566 ติดต่อได้ที่โทร 092-508-1867 คณะกรรมการชาวบ้านลาดหมู่ที่ 4 ร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดในวันพฤหัสบดีที่ 13 และวันศุกร์ที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2566 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อจีนเริ่มต้นสิ่งดีๆวันปีใหม่ไทยสงน้ำพระในงานประเพณีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดบ้านลาด ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งฉ่ำเย็น ทั้งชื่นใจ ให้หยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจใครจากบ้านไปเราราดขันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกขัน
น้ำน้ำน้ำ